안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ (G)I-DLE กันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับทางชาวเน็ตเกาหลีได้ออกมาตั้งกระทู้พูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องเล็กอย่าง SHUHUA นั่นเอง โดยเรื่องทั้งหมดนะครับเริ่มต้นจากการที่สาวๆ (G)I-DLE นั้นขึ้น stage เพื่อโปรโมทเพลง Super Lady นั่นเอง จนทำให้ชาวเน็ตเกาหลีรวมถึงแฟนๆ K-pop นะครับสังเกตเห็นถึงการแสดงออกสีหน้าของ SHUHUA โดยที่ชาวเน็ตเกาหลีนะครับได้ออกมาตั้งในกระทู้ออนไลน์มีการเขียนเอาไว้ว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงบอกว่าการแสดงออกสีหน้าของ SHUHUA นั้นเป็นเหมือนกันหมด แถมในฟอรัมออนไลน์นี้นะครับยังแนบรูปของ SHUHUA ตั้งแต่อัลบั้ม Nude Queen Card รวมไปถึงอัลบั้มล่าสุดอย่าง Super Lady นั่นเองนะครับและบอกว่าเป็นการแสดงออกสีหน้าที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แถมยังมีการบอกเอาไว้อีกด้วยนะครับว่าที่ SHUHUA นั้นทำสีหน้าแบบนี้ในการขึ้นโชว์ทุกๆ ครั้ง มันเป็นเพราะลักษณะส่วนตัวของ SHUHUA ใช่หรือไม่ หรือว่าที่เธอนั้นไม่แสดงออกทางสีหน้า เพราะว่าเธอนั้นไร้ความสามารถ แถมเจ้าของกระทู้นะครับยังมีการอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วยว่ามันไม่ใช่แค่การจับภาพในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่มันคือการแสดงอารมณ์เดียวกันตั้งแต่ฉากต้นจนถึงฉากจบ หรือจะให้พูดง่ายๆ ก็คือชาวเน็ตเกาหลีเจ้าของกระทู้นะครับได้บอกว่า SHUHUA นั้นแสดงสีหน้าหน้าเดียว ตั้งแต่เริ่มเพลงจนถึงจบเพลงนั่นเอง แถมทางเจ้าของกระทู้นะครับยังมีการพูดเพิ่มอีกว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันเห็นว่าเธอนั้นแสดงสีหน้าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย คือตอนเปิดตัวเพลงนูด SHUHUA นั้นแสดงสีหน้าโดยการหลับตาลงครึ่งหนึ่งและเปิดปากเล็กน้อยเท่านั้น และหลังจากที่ฟอรัมออนไลน์นี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้าชมมากกว่า 160,000 ครั้ง แถมยังมีการคอมเมนต์ต่างๆ นานานะครับ ทั้งมีการบอกว่าการที่ SHUHUA นั้นแสดงออกไม่ชัดเจนเป็นเพราะว่าเธอนั้นขาดความสามารถ รวมไปถึงมีการคอมเมนต์ว่าการที่ SHUHUA นั้นทำสีหน้าแบบนั้น ฉันรู้สึกว่าความนิยมของเธอก็ลดลงเช่นเดียวกัน แถมบางคนนะครับยังมีการคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันคิดว่าเธอนั้นมีดีเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือการที่เธอเดบิวต์ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงาม และการที่เธอนั้นมีทีมที่ครบเครื่อง แต่ถึงแม้ว่าจะมีชาวเน็ตเกาหลีมากมายนะครับที่มาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ SHUHUA ในด้านที่ลบๆ แต่ก็ยังมีชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับของ SHUHUA แล้วก็รวมถึงสาวๆ (G)I-DLE นะครับต่างเข้ามาอธิบายว่าอย่างน้อย SHUHUA ก็มีการพัฒนาขึ้น ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแสดงออกทางสีหน้าได้ไม่เก่งเท่าสมาชิกในวง และชาวเน็ตบางคนนะครับก็ยังมีการบอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะแสดงสีหน้าไม่เก่ง แต่เธอก็ไม่ดูเคอะเขิน และดูเป็นธรรมชาติมากบนเวที แทนที่จะโฟกัสที่การแสดง พวกคุณกลับไปโฟกัสแค่การแสดงออกทางสีหน้า และสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวของเรานั้นตั้งแต่ติดตาม (G)I-DLE มา SHUHUA นั้นถือว่ามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดขึ้นมากๆเลยนะครับจากเมื่อก่อนเหมือนตามที่แฟนคลับได้พูดเอาไว้ ก็คือ SHUHUA นั้นพยายามที่จะฝึกซ้อมรวมถึงทำตามที่รุ่นพี่ในวงบอก แต่ก็นั่นแหละครับประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่เป็นเกี่ยวกับความชอบของแต่ละบุคคลของแต่ละคนไป ในส่วนของแฟนคลับ หรือว่าคนที่ชื่นชอบ SHUHUA แล้วก็สาวๆ (G)I-DLE นั้นก็มาส่งกำลังใจให้สาวๆ แล้วก็มารอดูการพัฒนาของ SHUHUA ในการ comeback ครั้งต่อไปสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ด้วยความสร้างสรรค์ติชมกันได้นะครับแต่ก็อย่าเกินเลยเกินไปจนทำให้คนอื่นนั้นเกิดความไม่มั่นใจนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับอันยอง